คุณเองเนี่ยเป็นไรเดอร์กำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปส่งของหลังจากนั้นเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไม่ได้แต่งชุดตำรวจนะฮะเป็นชุดนอกเครื่องแบบขี่ตามหลังมาแล้วก็บอกว่ามึงหลบไปมึงขับช้าขึ้นไปบนสะพานแถวแถวปากเกร็ด
ครับ ครับ เขาก็มาตีคู่ก่อนแล้วเขาก็แล้วเขาก็จอดแล้วผมก็จอดก็คือผมถามว่ามีอะไรเขาก็พูดคำหยาบเอามีดมาขู่ผมก็พยายามต่อสู้อะครับแล้วเขาก็แบบแทงเข้ามาที่ราวท้องผมตอนนั้นก็คือแบบหลบไม่ได้เพราะว่าอยู่บนมอไซค์อะครับ
คุณพยายามปัดป้องแล้ว
ครับ
แต่เขาก็เอามีดเนี่ยแทงมาที่ตรงท้อง
ครับ
ข้างไหนฮะของคุณโดน
ข้างขวาครับผมจอดอยู่ซ้ายเขาจอดอยู่ขวา
อ่าโอเคเขาเอามีดแทงเข้าเข้าขวาคุณนะหลังจากนั้นเขาบอกว่าให้ลงไปเคลียร์ข้างล่างสะพานถูกไหม
ครับ
คุณก็ลงไปกับเขาตอนนั้นมีดอะอยู่ที่ไหน
มีดเจอปักอยู่ที่ท้องผมแล้วผมขี่ตามไปแล้วผมก็ดึงออก
คุณดึงมีดออกมาจากตัวคุณก่อนถูกไหม
ครับ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาที่ตีนสะพาน
ครับตอนนั้นผมสติขาดแล้วผมก็เลยแบบเพราะว่าผมโดนแทงผมก็แบบตามไปแทงเขาที่เห็นในคลิปอะครับ
แทงเข้าที่อกข้างไหน
ข้างขวาครับก็คือเขาก็ล้มลงครับแล้วเขาก็พยายามเปิดเบาะเอาอาวุธปืนขึ้นมาเขาก็ยิงที่ขาก่อน
นี่นะในภาพเนี่ยคุณยิงที่ขาแล้วนะไม่โดนนะคุณหลบอยู่นะ
แล้ว ครับ ครับแล้วไม่แล้วไม่โดนไม่ไม่โดนครับยังไม่โดนผมหลบผมหลบก่อน
อ่า อ่า
เพราะว่ามันติดมอไซค์อยู่ตอนที่เขาล้มลง
แล้วจากนั้นยังไงต่อ
แล้วคือแล้วผมก็ถอยออกมาแล้วเขาก็เดินตามมายิงครับตรงท้องครับทีหนึ่ง
ตรงตรงมอเตอร์ไซค์เข้าท้องหลังจากนั้นคุณวิ่งข้ามถนนไปหน่อยใช่ไหมแล้ววิ่งกลับมาอีก
ใช่ครับ
ทางทางฝั่งของตำรวจเขาเอาปืนแบบจะจ่อคุณอีกแล้วคุณจะเดินเข้าไปหาเขาอีกเหรอ
ผมสู้แล้วครับตอนนั้นผมไม่ยอมตายคนเดียวแล้วตอนนั้นนะ
ไม่ยอมตายคนเดียวเพราะคุณโดนยิงท้อง
ใช่ครับ
มีดที่ตำรวจเขาเอามาแทงคุณบนสะพานมันเป็นมีดอะไรครับ
มีดพกครับ
แต่คุณยืนยันใช่ไหมครับว่าคุณไม่เคยรู้จักกับตำรวจรายนี้มาก่อน
ไม่ไม่รู้จักครับไม่รู้จักเราก็ไม่เคยเจอด้วยแบบอยู่ๆมาตะโกนหาเรื่องอยู่
ปรากฏวันนั้นนะครับมี พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านเป็นรองผบตรนะฮะพอดีว่าท่านน่ะผ่านตรงนั้นพอดีท่านก็เลยเห็นนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ลงไปดูเรื่องเหตุนี้พอดีนะฮะ
เราก็ลงไปแล้วก็จอดดูเหตุปรากฏว่าคู่กรณีเหลือแค่ผู้ชายร่างอ้วนๆคนหนึ่งเนี่ยแล้วมีรอยเหมือนถูกแทงอยู่มารู้ทีหลังว่าตำรวจเนี่ย
อืม
คนเนี้ยคนที่เจ็บเนี่ยเป็นตำรวจพี่ถามว่าแล้วใครทำเขาบอกว่ามีไรเดอร์นะแล้วก็เหมือนมีคนรับไปแล้วในส่วนของงานสอบสวนเนี่ยหน้าที่ของท้องที่เขาเราต้องฟังความทั้งสองฝ่ายครับถ้าให้การมีพิรุธมันก็จะออกมาเองที่ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นมันมันมีเรื่องของกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราไล่ตามมาเราก็จะรู้แหละครับว่าไปตรงไหนขอเวลาให้พนักงานสอบสวนเขาดำเนินการตรงนี้ดีกว่างั้นตอนนี้ใครใครจะพูดยังไง
ทั้งคู่ ผม ครับผม
ก็ก็พูดพูดไปครับแต่แนวทางการสอบสวน
พูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปไล่ดูกันอีกทีหนึ่ง
การสืบสวนแล้วก็พยานหลักฐานที่เป็นกล้องร่องรอยในที่เกิดเหตุมันจะฟ้องทั้งหมด
ครับผม ใครมีหลักฐานจากกล้องหน้ารถในวันที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น รบกวนส่งมาหน่อยนะฮะจะส่งให้ตำรวจก็ได้หรือจะส่งมาให้ทางฝั่งของช่องสามที่รายการโหนกระแสก็ได้นะครับทางเราก็ยินดีนะฮะที่จะเป็นสื่อกลาง
แล้วตัวน้องทราบเหตุการณ์นี้ตอนไหนครับหลังเกิดเหตุ
อะไรเงี้ย ตอนหลังเกิดเหตุสองทุ่มกว่าใช่ไหมหนู
กี่ชั่วโมง สองทุ่มกว่า
โอเค
เกือบหนูได้รับโทรศัพท์ตอนเกือบสามทุ่มแล้วค่ะว่า
ครับ
แฟนอยู่ที่โรงพยาบาลหนูก็ถามว่าแล้วเธอไปโรงพยาบาลยังไงเขาบอกว่าเขาเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่วิ่งไปพี่ครับช่วยพาผมไปโรงพยาบาลหน่อย
อืม
พี่เขาก็บอกได้มึงขึ้นมาเดี๋ยวกูจะช่วยมึงเต็มที่แต่ว่ามึงเกาะแน่นๆนะเนี่ย
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์พาไป
ใช่เขาพาขี่มอเตอร์ไซค์พาไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าตอนนั้นคือแฟนก็ไม่มีสติแล้ว
อ่ะ
เอ๊ะตอนนี้ตำรวจเขาได้มีการพนักงานสืบสวนสอบสวนเขาได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจท่านนั้นหรือยังครับ
อืม
ยังค่ะยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาของทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่าย
ล่าล่าสุดตำรวจมาเอากระสุนเศษกระสุนเมื่อกี้นี้ที่โรงพยาบาลที่ยิงเข้าไปที่ท้องใช่ไหมที่ก็ผ่าออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าเดี๋ยวรอทางฝั่งแพทย์เนี่ยได้มีการชี้แจงมาก่อนว่าการตรวจทั้งหมดเนี่ยมีร่องรอยบาดแผลอะไรบ้างแต่ล่าสุดเมื่อกี้ทีมงานไปที่นั่นแล้ว
อืม
ทีมงานบอกมีร่องรอยของมีดที่แทงเข้าท้องจริงๆ
อาหารอย่างนี้ไม่ยากอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ยากแหละ
ข้างขวา อ่า
อยากให้เป็นการสอบสวนสืบสวนแบบเป็นธรรมอะค่ะ
ครับ
คือต้องก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คืออยากให้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไล่เรียงตามเหตุการณ์ก็คือเราเราไม่รู้หรอกว่าเราเราจะยังไงแต่ว่าคนที่เรากำลังเจอประสบอยู่ตรงนี้คือเขาเป็นตำรวจอะค่ะคือเราไม่รู้ว่ามันจะมันจะไปทางไหนแล้วหลังจากจบคดีแล้วเราจะอยู่ยังไง
ครับ อืม